เธอบอกว่ารักแต่กลับหันไปหาเขาในสายตาฉันเหมือนถูกทิ้งในเงาของคนที่ไม่เคยรู้ความรักที่ฉันให้ กลับไม่อาจชนะใจเธอเมื่อเขาอยู่ใกล้ทุกอย่างมันจึงเปลี่ยนไปมันไม่ใช่เพราะฉันไม่ดี แต่เขามาแทนที่ทุกอย่าง คนข้างที่อยู่ใกล้ฉันก็แค่คนที่อยู่ไกลเกินไป รักแท้มันแพ้คนข้างกายเขาไม่ต้องพยายามแค่ยิ้มเธอก็ละลาย ส่วนฉันที่ให้หมดใจก็กลายเป็นแค่ใครคนหนึ่งที่ไม่มีความหมายในใจเธอรักแท้มันแพ้ความใกล้ชิดเจ็บทุกครั้งที่เธอพูดถึงเขาใจมันถูกกรีด อยากจะหนี อยากจะลืมแต่ก็ยังคิดรักแท้มันเจ็บยิ่งกว่าโดนมีด คนที่เธอไม่เคยเห็นกับยืนอยู่ตรงนี้ทุกวันจะบอกว่าฉันเป็นใครก็คงไม่สำคัญในสายตาเธอไม่เคยได้อะไรนอกจากความเหงาที่ฉันฝืนทนในขณะที่เขาคือคนที่เธอเคยทุกวัน เขาอาจไม่เคยรู้จักเธอเท่าฉันแต่เขามีสิทธิ์กอดเธอทุกคืน ส่วนฉันยืนอยู่ในมุมของความรักที่ถูกซ่อนไว้เงียบในหัวใจที่ไม่มีใครรับรู้ มันไม่ใช่เพราะฉันไม่ดี แต่เขามาแทนที่ทุกอย่างคนข้างกายที่อยู่ใกล้ฉันมันก็แค่คนที่อยู่ไกลเกินไป เกินไป รักแท้มันแพ้คนข้างกายเขาไม่ต้องพยายามแค่ยิ้มเธอก็ละลาย ส่วนฉันที่ให้หมดใจก็กลายเป็นแค่ใครคนหนึ่งที่ไม่มีความหมายในใจเธอรักแท้มันแพ้ความใกล้ชิดเจ็บทุกครั้งที่เธอพูดถึงเขาใจมันถูกกรีด อยากจะหนี อยากจะลืมแต่ก็ยังคิดรักแท้มันเจ็บยิ่งกว่าโดนมีด รักแท้มันก็แพ้คนข้างกายแม้จะตั้งใจแค่ไหนก็ไม่มีทางชนะได้ความไกลมันชนะใจ ส่วนฉันต้องยอมแพ้ไปทั้งน้ำตา เธออาจไม่รู้เลยว่าฉันเคยอธิษฐาน ขอแค่เธอหันมาแค่เพียงเสี้ยวนาทีแต่เธอเดินผ่านเหมือนไม่เคยมีฉันตรงนี้ทุกความทรงจำ เป็นเพียงฝุ่นที่เธอปัดทิ้งไป ขอแค่ฝัน ก็ยังดี ให้ฉันได้ยืนข้างเธอสักทีในใจ รักจริงมันไม่พอใช่ไหม เมื่อหัวใจเธอ เลือกใครที่ใกล้กว่า รักแท้มันแพ้คนข้างกายเขาไม่ต้องพยายามแค่ยิ้มเธอก็ละลาย ส่วนฉันที่ให้หมดใจก็กลายเป็นแค่ใครคนหนึ่งที่ไม่มีความหมายในใจเธอรักแท้มันแพ้ความใกล้ชิดเจ็บทุกครั้งที่เธอพูดถึงเขาใจมันถูกกรีดอยากจะหนีอยากจะลืมอยากจะลืมแต่ก็ยังคิดรักแท้มันเจ็บยิ่งกว่าโดนมีด